ได้พายกันน้ัสการพระรนชตรายแล้วต่อไปให้ตั้งกายให้ตรงทำรองจิตให้มัน่นกำหนดรูล้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเว,วลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกเวลาให้ใจเข้ายาวหรือสั้น ให้ใจออกยาวหรือสั้นให้พยายามรู้อยู่ท้งนี้เป็นการควบคุมสติสัมปชัญะเด้วยการเจริญสมาธิจิตมีความสำคัญอยู่ก็คือเร่งศีลบริสุทธิ์ธว่าศีลบริสุทธิ์นี้ไม่ใช่จะมานั่งบริสุทธิ์แต่เฉพาะเวลาที่เจริญสมาธิต้องบริสุทธิ์ตลอดการ รายการหีืสองอย่างควบคุมกำลังใจให้รู้ตัวอยู่เสมอว่าเวลานี้เราทำอะไรอยู่และกายควบคุมกำาัจกำลังใจก็ควรจะใช้จิตทรงอยู่ในได้เของกศตลอดเวลาอย่างที่เราทรงศีลเราสมาทานศีลการกำหนดสติสมัญญะ ก็พยายามให้รู้อยู่ว่าเวลานี้สิ่งของเราบริสุทธิ์หรือว่าบกพร่องหรือว่าขาดหรือว่าเส่าหมองพยายามทำลายเหตุที่ท,ทำให้สิ่งขาดหรือบกพร่องหรือเสื่าหมองให้หมดไปสร้างกำลังใจให้อยู่ในอารมณ์ข้อศีลควบคุมศีลได้ปกติอย่างนี้เชี่อรามีสมาธิในด้านศีลนุสติกรรมาฐาน พย่ยามสั่งัดถ้าเราจะทำจิตสรงฌานแล้วพิยญามกำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกนี่เป็นของสำคัญอย่างยิ่งจงคิดไว้เสมอว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาคิดเรื่องอื่นเป็นเวลาที่จะรวบรวมกำลังใจคิดเฉพาะจุดใดจุดหนึ่งที่เป็นกุศลเท่านั้นสำหรับการะจฝึกจิตให้เป็นฌานให้จิตมีกำลัง นั่นก็คือการรู้ลมเข้าลมออกเวลาให้ใจเข,าข้าภาวนาว่าพุทธนึกเอาในใจเวลาให้ใจออกนึกว่าโททรงอารมอยู่อย่างนี้จนกว่าจิตไม่สามารถจะคุมได้เมื่อพ่งสร้างจริงๆก็เลิกเสียเวลาหลังทําใหม่ใช้เวลา,วาควบคุมกาลังใจให้ทรงสติสัมปชัญญะอยู่อย่างนี้เป็นปกติ ประมาณวาระละสามนาทีห้านาทีสิบนาทีเป็นพอแต่ถ้าใดดีกว่านี้มากใช้เวลาได้มากกว่านี้ก็เป็นการดีแต่ว่าจะจิตฟุ้งซ่านจริงๆบังคับมันอยู่ก็ต้องเลิกเป็นการยึดจูดนี่เป็นการเจริญสมถะในตอนต้นแต่ว่าคําว่าตอนต้นในที่นี้ก็มีผลถึงพรหมโลกไม่ใช่ของเบา นี่สำหรับนักปฏิบัติใหม่หรือว่านักปฏิบัติเก่าก็ต้องทำสม่ำเสมอกันใหม่หรือเก่าไม่ทราบในการคุมอารมณลมหายใจเขาออกมีความสำคัญแม้แต่องค์สมเด็จพระพุทธวันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสวทรงตรัสว่าสาลีพุตธะดูก่อนสาลีบุตรเราเองก็เป็นผู้มากผู้ได้ลาปานุสติ หมายความว่าพระองค์เองเป็นผู้ได้เจ้าแล้วก็ทรงนึกถึงลมหายใจเข้าออกตลอดเวลาเมื่อการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกจิต <c oughs> ทรงฌานได้แน่นสนิทและสามารถนะรับกายสังขารเพื่อทุกการภวนาทางกายเสียได้นี่เป็นเรื่องสำคัญ <c oughs> สำหรับต่อไปนี้ก็จะขอพูดต่อแลกรรมฐานคืนที่แล้ว เมื่อคืนนี้แล้วเรามาพูดทิ้งจังหวะไว้ถึงพระน,นาคามีเพียเล็กน,น้อยสำหรับพระาน,นาคามีนี่ต้องทำกำลังสมาธิสูงหน่อยที่เรียกว่าอธิจิตสิกขาด้วยความจริงถ้าเราปฏิบัติกันมาตั้งแต่ต้นผ่านพระสูนดาบันผ่านพระสกิทาคามี ได้กลายขึ้นก้าวไปสู่พระนาคามีก็รู้สึกว่าเป็นของไม่หนักเพราะว่าเราปรับปรุงกําลังใจขึ้นมาเป็นลาดับไม่ใช่ตาก,ก,ก็ยังโตกขึ้นมาถึงครุบรักพระนาคามีเลยทีเดียวตอนนีสำหรับพระนาคามีก็มีสติบังคงเรียกว่าเมธิติสิศรามีสภาบาทยิงแต่ว่าใช้ปัญญาไปกลาง สำหรับเ้านวิปัสสนานี่ไม่นักอยู่ในเกณฑ์ปลายกลางอันดับแรกกับพิจารณาขันห้าคือร่างกายในการู้ก็รูปจารนาสัญญาสังขารอินญาณที่เรียนกัาร่างกายของเรารวมความวรรร่ากายง่ายดีเมื่อร่างกายนี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ในร่างกายที่เรามีอยู่มันเป็นปัจจัยของความทุกข์อย่างนี้ก็ต้องใช้ปัญญาเ็นการพิจารณาไม่ใช่นึกเอาอย่างนี้เฉยๆถ้านึกอย่างนี้เฉยๆมันก็เป็นนกแก้วนกคนทองคืนไปใช้ไม่ได้ไม่มีผลกลายเป็นสมบัาไป <c oughs> นี่การให้ปัญญาพิจราจรณาค็พิจารณาดูว่าร่างกายที่รบอกไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเรามาันเป็นยังไงถ้ามองว่าร่างกายแปลนิจังมันไม่เที่ยงนั่งนึกหาความไม่เที่ยงให้พบความจริงก็เป็น่นาจะอธิบายกันเคยเป็นเด็กเคยเป็นหนุ่มเป็นสาวกลายมาเป็นเก่เงกนแก่นี่มันไม่ได้เที่ยงถ้ามันเที่ยงมันอยู่ตามสภาพเดิม ใช้ปัญญานะ้ะเวลานี้มันน้อยไม่ใช่จะมัน,นั่งไลรเบียกับทุกอย่างมันดูที่มันทําไมจะไม่เที่ยงผมเคยขาวเคยดำํำมันก็กลับขาวสายตายาวก็กลับสั้นฟันดีๆมันก็โยกก็โครงกรปร็ป่วยก็เสียว <c oughs> ดีไม่ดีมันก็หักร่างกายเคยก็พี้กระเป่าผองใสก็สุดโต่ เรียเร่ยวแรงเคยดีก็สูญไปความจำสมัยความเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวความจำดีแใ่ก็เรลืมเลือนนี่สนแสดงว่าสาภาพร่างกายมันไม่เที่ยงนี้ถ้ามันไม่เที่ยงอย่างนี้ถ้าเราไปยิดว่ามันเป็นเราเป็นของเราคิดว่าวันจะต้องเที่ยงมันจะต้องทรงอยู่เลยเมื่อเมื่อมันเคลื่อนไปอย่างนี้เราดึงมันไม่ไ,มได้ใจมันก็เป็นทุกข์ เป็นอนุวัร่างกายถ้าเรายึดถือมันก็เป็นปัจจัยของความเป็นทุกข์นี้เราก็มานั่งทุกข์ว่าไอ้ทุกข์นี่มันเกิดมาจากไหนทุกข์เกิดมาจาก,จากตัญหาคือความอยากอยากให้มันทรงอยู่ไม่อยากให้มันเคลื่อนที่ยังไม่ได้มาอยากให้มันได้ก็มาเนื้อร่างกายเรามีกำลังน้อยเป็นคนผอมเราอยากกวน อ้วนเกินไปอยากผอมตอนนี้มันไม่อ้วนสงความปรารถนาแล้วมันไม่ผอมสงความปรารถนามันก็ลำบากใจทานที่ดีก็ปล่อยมันถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาไม่เกิดขึ้นมาแล้วมันจะแก่ก็เชิญแก่มันจะสุดโทรมก็เชิญสุดโทรมมันจะป่วยไข้ไม่สบายก็ตามใจมันไม่เป็นเรื่องของมันมันจะตายก็เชิญ ถ้ามันตายไปทางนี้เราไม่ต้องการมันอีกไว้เจ้านี่มันเป็นทางแห่งความทุกข์เป็นตัวนามาแห่งความทุกข์เราไม่ควรปรารถนาเราปรารถนาอย่างเดียวคือระณิาพานอ้คําว่ากุณิพานิวาน,าน,านาจริงเราไม่คล่องมีอารมณ์คล่องยึเดเหนี่ยวเป็นอารมณ์มาตั้งแต่เริ่มต้น มีการถึงเรือ่อน,นาคามีจะยึดผลิพานเป็นอารมณ์มันก็เป็นของง,ง่ายๆพระมาชิบมาแล้วแล้วทำบัญญาแห่งเหนือก็ไปีนนิดนอกจากเจรนาวิปัสนาญาในข้อนี้มีพูดแต่โดยย่อเวลาจำกัดนี่เราก็หันมามองดูว่าพระนาคามีนะ่ต้องตัดกามฉันทะในเด็ดขาดความรู้สึกในเพศไม่มี มีเป็นผู้มีอสุจิอันเหือดแห้งแล้วถ้าเรา,า,จจา,ารเป็นผู้ชายจะจับกายผู้หญิงหรือเป็นผู้หญิงจะจับกายผู้ชายมีการสัมผัสซิ่งกันและกันจะไม่มีความรู้สึกในเพศเลยมันมีสภาพเหมือนกับเราจับวัตถุธรรมดา,น,า,ามนักข่ามีต้องมีอารมณ์อย่างนี้ใุการที่ทำให้มีอารมณ์อย่างนี้มันยากไหม เราก็ไล่เดีย่ยวไปถึงพระสิกิทาคามีเราเริ่มต้นจามแล้วเมื่อทั้งความรู้สึกประเภทนี้เบาบางลงไปการผ่านาสกิทาคามีน้นมันเบาลงมาแล้วตอนนี้เร๋่วก,กวาาให้มันเตียนลงไปเท่านั้น,นมวิธีเบาทำยังไงวิธีเีิ่ดกว่าให้เตียนทนยังไงกว่าให้เตียนเราก็ต้องหันไปดูสมถภาวานา นี่เรื่องสมถะภาวนานแม้แต่พระอรหันต์่านก็ยังใช้อยู่ดย่เวนดั่งฟังผู้บรรดาทั้งหลายที่บอกว่าสมถะไม่มีความหมายถ้องวิปัสสนาไม่ได้นี่เป็นอันว่าไม่รู้ว่าอะไรคือสมถะไม่รู้ว่าอะไรคือวิปัสสนาสมถะคือตัวสมาธินักปฏิบัติจริงๆทั้งศีลต้องบริสุทธิ์เสมอสมาธิต้องทรงตัววิปัสสนาญาณต้องแจ่มใส สามรายการนี้เราจะแยกกันไม่ได้แต่ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วไม่มีผลมีการจะทำลายกามราคะเราก็ต้องใช้สก,กายทิฏฐิสก,กายทิฏฐิเห็นว่าอัตภาพร่างกายนี้มันเป็นดอา,าการสามที่สอง <c oughs> มันไม่มีสภาพเป็นแท้ทิ ที่เราเรียกข้าว่าายมันแบ่งส่วนออกเป็นหัวบ้างเป็นแขนบ้างเป็นขาบ้างเป็นตับไตไส้ตับบ้างเป็นม้ามเบ้างเป็นเลือดเป็นเนื้อสเสบาความจริงมันมีส่วนๆเราเป็นสามร้สองส่วนในมีมันร่างกายมันไม่เป็นแท่ทิพมันเป็นส่วนให้การเป็นส่วนเป็นชิ้นเป็นตอนที่เข้ามาต่อกันเขามานี่ ประสมสรีเขาเป็นเรื่งรางมันก็จีว่าไม่ใช่ข้อแน่นอนไม่มีการคงทนถ้าอการส่วนใดส่วนหนึ่งอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายมันสุดโทมนั่นหมายถึงว่าความทุกข์มันจะต้องเกิดก็เพราะว่าเมืนน่สอส่วนใดส่วนหนึ่งมาสสุดโทมอาการทําลายตัวมันก็เริ่มขึ้น หมายถึงว่าการป่วยใครไม่สบายมันจะเริ่มร่างกายจะไม่ทรงสุขปกติปกติมันจะเริ่มเป็นนี่เราไปมองดูอีกทีว่าไอ้การร่างกายที่แบ่งออกไปสามรสามส่วนอันนี้สามสองก็ตามถ้าเติมมาตะตเกมาตะลงค้างมันสมองเข้าไปอีทธิเท่แบ่งเป็นสามว่าชิ้นไหนบ้างมันสะอาด ในตอนไหนบ้างมันสะอาดทีม่มีสภาพทุกอย่างมันสกรปรกไปหมดร่างกายของคนก็มีสภาพเหมือนซากศพนี่เป็นบวกกรรมฐานสองอย่างทั้งสมถะและวิปัสสนาไอ้ซากศพที่มันตายไปแล้วน้ำเหลืองออกมาน้ำเลือดน้ำเหลือง,องน้ำหนองไหลเล็งกลิ่นเล็งคลุ้ง ถาการสภาพการอย่างนี้มันมีมาเมื่อคนตายหรือมันมีเมื่อคนยังไม่ตายใช้ปัญญาดูให้พิจารณาดีจะปรากฏว่าไอ้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันมีถ้าเรายัางไม่ตายหรือว่าคนอื่นยังไม่ตายน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมันมีอยู่อยู่ในร่างกายแต่ที่ว่ามันยังไม่หลั่งไหลไม่ปรากฏก็ยังมีวิญญาณและธาตุ คือดวงจิตที่เข้ามาเสียงสถิตในร่างกายเป็นตัวควบคุมเขาไว้สั่งให้บรรดาเวทศาสตร์หลางๆควบคุมเสียงสุกภพทัางยเหล่านี้ไม่ให้หลั่งไหลออกมาตอนนี้พอตายแล้วจิตมันออกมาจากร่างหาตัวควบคุมไม่ได้เมื่อร่างร่างกายตายลงไปธาตุไฟสลายตัวร่างกายเย็น เมื่อธาตุไฟสลายแล้วธาตุลมก็สลายหมายความความจริงธาตุลมสลายก่อนธาตุลมไม่มีที่ไหนถ้าไม่มีอากาศไม่มีลมจุดไฟไม่ติดไฟดับเมื่อลมหมดไฟไฟดับเหลือแต่ธาตุน้ำกับธาตุดินไอตัวน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองปัสสาวะอะไรพวกนี้น้ำลายเป็นตัวธาตุน้ำนี่ของที่แข็งแข็งในร่างกายเป็นธาตุดิน มันก็ละลายตามก็ละลายดินเมื่อที่แรกน้ำละลายดินไม่ได้ก็เพราะมีไฟก็เป็นเครื่องอบอุ่นให้ดินกับน้ำมีการทรงตัวพอกระคับเประคองกันไว้ไม่แข็งเกินไปไม่อ่อนเกินไปในขณะที่มีไฟก็ต้องมีลมสำหรับพัดเลี้ยงไฟให้ทรงตัวนี่พอตายไปแล้วถ้าไฟท่านลมหายไปเด,ดี๋ยวถ้าท่านดินกับท่านน้ำซึ่งเป็นสตู่กัน น้ำก็ละลายดินเมื่อดินสลายตัวไม่สามารถี่ต้านทานทนได้มีความอ่อนเปียกมากขึ้นผลที่สุดน้ำก็ซึมออกจากกายน้ำส่วนนี้ที่เราเรียกว่าน้ำเลือดทำเหลืองน้ำหนองสองเป็นหมิ่นคลุงค้งออกมาจากกายเฮ่ทำไมมันจึงเหมอนก็เพราะขอให้ร่างกายเราทั้งหมดร่างกายของคนอื่นทั้งหมดมันมีสภาพสกปรก ถ้าเรายังไม่ตายได้จะพิจนารณาได้ว่าภายในของร่างกายมีแต่ความสกปรกทั้งหมดรือว่าน้ำลายของเรายามปกติเรากลืนกินได้อมอยู่ในปากได้แต่ว่าพอาพูดออกมาจากปากไม่ทำมือของเราเองก็ไม่กล้าที่จะไปแตะน้ำลายเพราะราาอะไรเพราะเห็นว่าน้ำลายสกปรกแต่ถ้าจะถามว่าน้ำลายมาจากไหน ก็มาจากภายในร่างกายาก็อเองคือน้นำลายที่มันมาจากภายในร่างกายเขาเองนำ้ำน้ำลายสะอาดถึงว่าสุปรกนี่ส่วนหนึ่งที่เราลังเกียจกันมากก็คือจาระปัสสาวะถ้าหลังไหลมาจากร่างกายถ้าเราลังเกียจจะว่าจะมือเขาไปแตะเลยล่าก็ไม่อยากจะหันเข้าไปมองเพราะมันมีสภาพอย่างไง นี่เราก็ดูว่าจารัาะปัสสาวะที่มันหลังอะไรแล้วมันจะร่างกายนั้นมันมาจากไหนล่ะมันอยู่ในกายเราหรือว่าอยู่ในกายของคนอื่นมันออกมาจากกายเราเองให้กายเราก็เป็นบริสุสทธิ่าสกปรกโสโครกนี่กายของคนอื่นเป็นยังไงสภาพกายของเราเป็นยังไงสภาพกายเขา,าคนอื่นก็เป็นเช่นนั้นนี่สําหรับสักอากายกะตาลุสะตินี งาสุภกรรมฐานนี้สำหรับพระนาคามีต้องพิจารณาควบคู่กันไปกับสก,กายะทิฏฐิที่พิจารณาให้จิตทรงตัวไม่ไม่ใช่วลานั่งหลับตาเปล่งนะกลางวันกลางคืนตื่นอยู่หลับอยู่หลับตาอยู่ทำให้มีจิตเสมอกันเห็นสภาพต่างความเป็นจริงมองเห็นคนพัก ให้เห็นทะลุเข้าไปชั้ภายในเลยจิตนิถึงเข้าไปภายในว่าคนทุกคนเต็มไปด้วยความสุขทกุกขนืลอคนทุกคนเต็มไปด้วยความทุกคนทุกคนหาความสุขไม่ได้ทุกข์เพราะความหนาวความร้อนความหิวความกหายเพราะการป่วยไข้ไม่สบายการทูดส่งของร่างกายมีความปรรถนาไม่สมหวังมีความตายเป็นที่สุด ทุกข์เพื่ประกอบผิดกายงานทุกอย่าง,งนี่มันทุกข์ทั้งหมดมันเป็นตัวทุกข์นอกจากทุกข์แล้วมันก็ยังจะมีสกปรกเสียอีกแต่นี้เราจะพึงปรารถนาอะไรกับร่างกา,า,ายที่เต็มไปด้วยความสกปรกร่างกา,า,ายที่เต็มไปด้วยความทุกข์ร่างกายที่หาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้ค่อยๆใช้ใจที่ตินหาวนมาวนไปอยู่อย่างนี้ พยายามให้เห็นตามความเป็นจริงให้ได้ให้จิตไม่รู้ซึงถึงความเป็นจริงไม่ใช่นิดเล่นๆนิดจริงๆนิดถึงตัวเราทุกวัต่เห็นตัวเราแล้วไ่เห็นคนอื่งง่ายเมื่อตัวเราเนี่ยมันสะอาดตรงไหนเนาะที่ที่ทรเราติดตาติดใจกันมากก็คือผิวหนังกับผ้านิดเดียว เป็นเครื่องลอยคนเป็นทุกข์ชอบนักผิวมันสวยมันงามมันสดมันสวยแต่ว่าผิวที่เห็นว่าสวยจริงๆเนี่ยสะอาดที่สกปรกเราต้องอาบน้ำบันละปล่าต้องใช้สบู่มาชำระล้างล่างกายบรนละปล่าที่เราอาบน้ำล้างทำไมอาบน้รู้สึกว่าร่างกายมันสกปรกเราจงอาบ อาจด้านพละ่างกายเสร็จแล้ววันหลังต้องทำาไหมดีไม่ดีถ้าดูดอนแบบนี้อาจจะว่าเ้าต้องฝันสองครั้งสาครั้งก็ได้เอื่อมันซึมออกมาทำให้สุขภพเอื่อมันอยู่ที่ไหนเอื่อมันมาจากร่างกายหรือมันมาจากที่อื่นก็ไปเอื่อมันก็มาจากร่างกายนี่ใช้ปัญญาที่เจริญนาให้เห็นค่อยค่อยคิด ให้ค่อยนิสเห็นตามความเป็นจริงเราเรียนหาความจริงกันในหลักพระพุทธศาสนาไม่ใช่จะมันั่งโกหกโมทิตนเองให้เห็นตัวเราและก็เห็นบุคคลอื่นดูหาความเป็นจริงให้พบจอให้จติตสคิดว่ราร่างกายของคนในสัตว์เต็มไปด้วยความสกปรกจริงๆและร่างกายของคนในสัตว์มีทุกจริงๆ เรื่อร่างกายของคนสัตว์หาความเที่ยงไม่ได้จริงๆมันมีการสลายตัวเป็นอดิสตไม่มีใครจะบังคับบัญชาร่างกายให้มีสภาพทรงตัวไม่มีใครกล้าจะสแสดงว่าเราเป็นจะของร่างกายจริงจัง,จงโดยมีการบังคับให้ทรงตัวได้นี่เมื่อร่างกายมันไม่ดีอย่างนี้เราจะไปเมามันเรื่องกุโรที่วิสัยประโยชน์อะไร เราต้องการมีคู่ครองไอ้ตัวของเราเองคนเดียวมันทุกพออยู่แล้วเป็นไ,ได้คนอื่นมาเป็นคู่ครองมันก็เพิ่มทุกทุกท่องภาระที่ร่างกายเขาจะสุดโทมทุกท่องภาระที่ต้องอรับต้องอรกระทบงานต้องรับอารมณ์ที่เราไม่พอใจมันสร้างความหนักใจสร้างสร้างความลำบากใจตลอดเวลามีเป็นอันว่าร่างกายนี่มันทุกร่างกายคนอื่นก็ทุก ร่างกายเราสกปรกเราต้องการขอสะอาดในเมื่อร่างกายเขาบุกคนอื่นสกปรกเราควรปฏิธรมันมาเพื่อประโยชน์อะไรเป็นอันว่าค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆพิเจรนาจงกว่าจิตจะมีอารมณ์เป็นเอกขตารมณ์โดยนิยมีโยรู้สึกจู่เสมอว่าร่างกายของเราสกปรกร่างกายเขาบุคคนอื่นก็สกปรก ร่างกายของเราไม่น่าร well ักไม่น mat ่าพิสมัยร่างกายของคนอื่นก็ไม่น่ารักไม่น่าพิสมัยร่างกายของเราเป็นปัจจัยของความทุกข์ร่างกายของคนอื่นก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ร่างกายของเราในที่สุดมันก็ตจายร่างกายของบคนอื่นในที่สุดมันกระายจะผูกพันมันเรื่องอะไรร่างกายแค่สองฝ่ายเท่เราเขาหลงไหลฝ่ายฝันเมามันรักมันเื่อประโยชน์อะไร เรารักมันก็ชื่อว่าเรารักทุกข์เราไม่ใช่รักสุขเราเลิกรักวันสสดีกว่าเอาติดตั้งใจจะพาหนาวางสังขายคี่ร่างกายเสียม,มุ่งไปพระนิพพา,อานอรบรรดาท่านพระธบริษัททุกท่านอารมณ์ขก็ราน,นาคามีเรื่องตอน้นเต็งข้อที่หนึ่งยังไม่จบสำหรับวันนี้เวลาหมดเสียแล้ว ตอนนี้ไปขบันดาแองพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้สงศทำหง,งจิตให้มัน่นกำหนดรู้ลงไม่ใจเขาออกใช้คำภาวนานและพิจารณาตาม,มาตัตยายสายที่กว่าจะได้ยินเส้นญาณบอกมเวลา